สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นแนนกับเครื่องตัวนี้คงเห็นบ่อยกันแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่เคยเห็นแนนทำหน้าสดๆให้ดูสักทีเลย วันนี้นะคะแนนจะมาสาธิตวิธีการทำยังไงให้หน้าเด็กลงภายในครั้งเดียวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกแน่นอนเราก็ต้องมีเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง GS ของเรานะคะ อย่างของแนนเนี่ยชอบตรงที่มันไม่เหมือนใคร เพราะว่าแนนมีการประดับคริสตัล Swarovski ไว้ด้วยนะคะ และแน่นอนหัวตัวนี้เป็นผิวสัมผัสที่เอาไว้ใช้ลดริ้วรอยและการดีท็อกซ์หน้าทั้งหมดของเราใส่เข้าไปให้ดังกริก หลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีเจลมหัศจรรย์สองตัวนี้เลย เจลนี้ใช้ทำไร เจลตัวแรกนะคะใช้ในการดีท็อกซ์สิ่งสกปรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีสารที่เขาชื่อว่าไดโซเดียม ใช้ใช้ในการกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆ รวมถึงโลหะหนัก แล้วก็สารตะกั่วสารปรอทมากมายที่อยู่ในรูขุมขน แล้วก็เชื้อสิวด้วย แน่นอนจะไปแปลกใจอะไร ถ้าเกิดว่าแนนมีเป็นกำๆแบบนี้ ทุกคนมาดูกัน นี่ เพราะอะไรคะ อุ้ยหล่น <laughs> เพราะว่าแนนใช้สัปดาห์ละครั้งถึงสองครั้งเลยทีเดียว เยอะมากนะคะ แนนซื้อตอนที่มันมีโปรโมชั่นนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเจลตัวแรกนะคะ เป็นเจลดีท็อกซ์ของเรา วิธีการก็ง่ายมากๆ บางคนก็ชอบบีบใส่ลงไปตรงหัวเครื่อง แล้วก็มานวดหน้านะคะ แต่ของแนนเนี่ยอาจจะชอบวิธีการทาให้ทั่วหน้ามากกว่า อืม ตัวนี้จะเห็นว่าเขาเขียนว่าเป็น pre-treatment gel นะคะ เป็นตัวที่สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมผิวเนี่ย สารอาหารเนี่ยจะเข้าไป ดีท็อกซ์ไม่ได้ ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมที่เขาใช้ในการล้างหลอดทดลองค่ะ หลอดทดหลอดทดลอง เอ้ย หลอดทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะทำปฏิกิริยาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ามีสารปนเปื้อนอยู่ในหลอด เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับที่นักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบเขาใช้กัน ทาให้ทั่วหน้าแบบนี้เลยค่ะ ใช้จนหมดหลอดสังเกตไหม คือเสียดายไง ก็ต้องบีบให้หมดเนาะ อย่างนี้เลยนะคะ พอเกลี้ยงหลอดเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งได้เลย โอเค ทีนี้พอทั่วหน้าและลำคอแล้ว น่าลืมทาคอเมื่อกี้ อืม ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยเน้นเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยแก่มาก ริ้วรอยที่คอเราก็ยังไม่ค่อยมี ถ้า ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มมีริ้วรอยที่คอนะคะ ก็ เอ่อ ทำที่คอเยอะๆด้วย เอ่อ ขั้นตอนแรกนะคะ กดเลขหนึ่งนะคะ มือเปียกเล็กน้อยเพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นสื่อนำให้มีไฟฟ้าไหลเข้าไปแล้วก็ผ่านหัวมาที่หน้าเรา โอเค เริ่มกันเลย ตัวนี้เนี่ยเจ๋งตรงที่ว่าเขาจะประเมิน ประเมิน เอ่อ สภาพผิวหน้ากับปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่จะใช้ในการผลักเจลลงไปในหน้า เมื่อกี้ตอนที่แนนแตะหน้านะคะ มันมีเสียงสองตีดใช่ไหมคะ แปลว่าหน้าเรามัน วิธีการก็คือ นี่เลยค่ะ เขย่าข้างแก้มแบบนี้เพื่อให้ไขมันเนี่ย มันแตกตัว หลังจากนั้นเราก็รีดขึ้น เป็นเวลา ยี่สิบ รอบจำนวนครั้งนะคะ ยี่สิบ รอบ ง่ายจะตาย แค่นี้ก็หน้าไม่หย่อนแล้วค่ะ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มเพิ่มเอ่ออิลาสตินคอลลาเจนของเราได้ ทำให้โครงหน้าเราเรียวได้รูปขึ้นนะคะ ข้างจมูกใครมีสิวเซียนก็ถูเข้าไปค่ะ แต่ก่อนนะมันคนมีสิวเซียนเยอะมากเลยนะ เพื่อนบอกว่าจมูกแกเหมือนสตรอเบอรี่ มันก็แง่ละ รุนซะขนาดนั้น <laughs> ถุงใต้ตาก็เยอะมากแต่ก่อนนะ ถุงใต้ตาเยอะขนาดแบบเพื่อนเรียกเคโล เอาจริงๆแต่ก่อนมีอะไรดีมั่ง ไม่เห็นมีอะไรดีเลย เพื่อนชอบตั้งฉายา หนูหินมั่งแหละ เคโลมั่งแหละ อะไรอีกอะน้องอะ
ลำหับ
ลำหับมั่งอะ คือแบบอะไรไม่ดีมันก็อยู่บนหน้าเราไปทั้งหมดขนาดเนี้ย โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนเอ่อเจลของ pre treatment ของเรานะคะ แค่ขั้นตอนแรกก็เห็นแล้วว่าหน้าขาวขึ้น ใสขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเบาสะอาดมากเลย แต่ว่ายังไม่พอแค่นี้ เรายังมีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือตัวนี้เลยค่ะนะคะ ขั้นตอนที่สองจะเห็นว่าหัวมันยังปิดอยู่นะคะ เราก็ทำการเปิดแบบนี้เลย ตัดทิ้งปุ๊บนะคะ แล้วก็บีบใส่มือเหมือนตะกี้ ทาลงไปให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆ ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน แล้วก็ลดริ้วรอยทั้งถุงใต้ตานะคะ ร่องแก้ม แล้วก็กระชับผิวหน้าให้ตึงขึ้นนะคะ พูดเลยว่า สิบ นาทีมันลดริ้วรอยได้ถึง สิบ ปีจริงๆนะ เราก็จะดูเด็กลง คนที่อายุมากๆนะ เห็นชัดมากนะ ริ้วรอยนะคะ ภายในครั้งแรกนะคะ รอยร่องแก้ม รอยใต้ตา ริ้วตีนกา ไปหมด ครั้งแรก ก่อนที่จะมีการสาธิตแบบนี้ แนนจะชอบลองให้ลูกค้าดู ลองไม่ใช่ไม่ใช่ลองทั้งหน้านะ ลองครึ่งหน้าเท่านั้นแหละ แล้วลูกค้าก็จะได้เห็นว่าภายในครั้งแรก หน้าเขานะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน และแน่นอนว่าเราก็ต้องกดเบอร์สองนะคะ เบอร์สอง เราก็ทำเหมือนครั้งที่แล้วเลย แต่ของเราก็จะมีเทคนิคที่มันสุดยอดกว่านั้นคือ นี่เลย วิธีการลดถุงใต้ตาและยกหางคิ้ว แบบนี้ ยกขึ้นเป็นรูปตัว C นะคะ รีด แล้วก็ยกคิ้วขึ้น อย่างนี้ มันจะทำให้คิ้วนะคะ คนที่หนังตาตกเนี่ย หรือว่าชั้นหายไปแล้วเนี่ย กลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ตาอีกข้างหนึ่งที่ทำเนี่ย จะเบิกโตสวยกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ข้างจมูกก็ถ่ายเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ข้างแก้มก็ลดแบบนี้เหมือนกัน ถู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  ขยี้ให้ไขมันแตกตัวนะคะ แล้วก็กระชับด้วยการที่รีดหนักๆขึ้นไปที่กกหูแบบนี้ ตืดตืด หน้าผากก็ง่ายมากๆ ใครมีริ้วก็ถูเข้าไปค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการสาธิตทำหน้าของแนนวันนี้นะคะ ขั้นตอนแรกและขั้นตอนที่สองรวมกันเนี่ยอยู่ที่ ห้า นาที ถ้าเกิดว่าใครอยากทำสัก สิบ นาทีก็ไม่มีปัญหานะคะ ยิ่งนวดนานยิ่งดี แต่ว่าไม่ควรจะเกิน สิบ นาทีนะคะ พอเสร็จจากทุกขั้นตอนไปล้างหน้าออกแล้วก็ทาครีมบำรุงได้ ครีมบำรุงที่คุณใช้ก็จะทำงานได้ดีขึ้นเพิ่มอีก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เนื่องจากรูขุมขนของเราสะอาดเปิดกว้างแล้วก็พร้อมรับกับสารอาหารทุกชนิดที่จะซึมลงไปนะคะอุ้ยน่าลืมบอกไปเนื่องจากเมื่อกี้ไปทำการบ้านมา เจลวิตามินตัวนี้ที่คุณเห็นนะคะ เป็นหลอดสีฟ้าใช่ไหม มันมีตัวเจลสารอาหารมากถึง สามสิบสอง ชนิดเลยนะที่บรรจุอยู่ในนี้ ไม่ใช่แค่มีวิตามิน ซี อี อะไรเท่านั้นนะคะ มันมีนี่ด้วยนะ สารสกัดจากแมริโกล สารสกัดจากสาหร่ายทะเล และวานิลานะทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะแล้วก็สารสกัดที่เป็นเทคโนโลยีสิทธิบัตรของ ageLOC นะคะทำให้ผิวต่อต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ แล้วก็พวก สารเคมีที่มากระทบหน้าได้ด้วย ไม่ว่าจะ น้ำมันที่เราก่อขึ้นเองหรือว่าคราบพวก สารเคมีต่างๆ ทั้งจากเครื่องสำอาง และมลภาวะนะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีสารอาร์จินีนช่วยฟื้นฟูความเหนื่อยล้าความ เหนื่อยล้าของผิว แล้วก็เสริมสร้างระบบการไหลเวียนของ โลหิต แมกนีเซียมด้วย เสริมสร้างพลังงานของเซลล์ คือที่แนนพูดมาเนี่ย ถ้าพูดถึง สามสิบสอง อย่าง คลิปของเราก็จะนานมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้แนนบอกเท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย